อาร์เซน่อลคือทีมแห่งดาวรุ่งที่น่าจับตามอง อาร์เซน่อล ยอดทีมในอดีตหากจะพูดถึงยุคของบิ๊กโฟร์พรีเมียร์ลีก แล้วก็อาร์เซน่อลคือหนึ่งในยอดทีมของอังกฤษ คอยขับเคี่ยวลุ้นแชมป์ในทุกฤดูกาล โดยเฉพาะในช่วงฤดูกาล 2003 ถึง 2004 เป็นปีที่ปืนใหญ่ประสบความสำเร็จมากและเป็นที่น่าจดจำที่สุด ทีมแรกและก็ทีมเดียวในอังกฤษกับสถิติชนะ 26 นัดและเสมอ 12 นัดนั่นคือแชมป์ไร้พ่ายนั่นเอง ตลอดทั้งฤดูกาล 38 นัดไม่มีทีมใดในลีกที่สามารถยัดเยียดความปราชัยให้พวกเขาได้เลย แค่ลองนึกภาพย้อนกลับไปดู ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าช่วงนั้นแฟนบอลปืนใหญ่น่าจะมีความสุขที่สุดในโลกและมากขนาดไหนในอดีตนั้นอาร์เซน่อลเต็มไปด้วยนักเตะฝีเท้าดีระดับโลกมากมายอย่างเช่นเธียรี่ อองรี เดนิส เบอร์แคมป์โรแบร์ต ปิเรส แพทริก เวลล่าและอีกหลายๆคน ด้วยแนวทางการเล่นที่สวยงามบอลเท้าสู่เท้าการเข้าทำประตูด้วยการต่อบอลกันอย่างง่ายดาย ต้องขอบอกเลยว่า ดูอาร์เซน่อลเล่นในยุคนั้นช่างสวยงามเพลิดเพลินเพลินตาทีนักเชียวแต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไป อำนาจเงินเริ่มเข้ามามีบทบาทในเกมฟุตบอล ทีมที่เจ้าของร่ำรวยเริ่มยึดพื้นที่หัวตารางอาร์เซน่อลเป็นหนึ่งทีมที่ได้รับผลกระทบ เพราะนอกจากเจ้าของจะไม่มีเงินมากมายให้ซื้อนักเตะเสริมทีมแล้ว ยังปล่อยนักเตะดังๆออกจากทีมไปเรื่อยๆซะอีกอาร์แซน เวนเกอร์ กุนซือในช่วงนั้นก็ต้องพยายามหานักเตะดาวรุ่ง ปั้นนักเตะมาพัฒนาเพื่อขึ้นทีมชุดใหญ่ แต่พอเริ่มเก่งเริ่มดังก็ถูกปล่อยตัวออกไปวนเวียนเป็นแบบนี้เรื่อยมา ทำให้ทีมจากลุ้นแชมป์กลายเป็นต้องมาประคองเพื่อเล่นลุ้นไปเตะบอลยุโรปให้ได้แทนในปัจจุบันนั้นอาร์เซน่อลยุคของกุนซือ มิเกล อาร์เตต้ากำลังดูมีอนาคตที่ดีด้วยฟอร์มการเล่นที่ดีเริ่มดีวันดีคืนมีสไตล์การเล่นเป็นของตัวเองและที่น่าสนใจที่เราอยากจะพูดถึงในวันนี้ก็คือกลุ่มนักเตะดาวรุ่งที่กลายเป็นแกนหลักสำคัญของอาร์เซน่อลในปีนี้ พวกเขาสามารถโชว์ฟอร์มประสานงานกันได้ดี จนบางนัด ทำให้หวนนึกถึงการเล่นในยุครุ่งเรืองเลยทีเดียว แต่ถ้าหากพวกเขารักษากลุ่มนักเตะเหล่านี้ให้เล่นร่วมกันที่นี่ได้ และเร่งพัฒนาฟอร์มให้ดีขึ้นเรื่อยๆ อาร์เซน่อลชุดนี้ก็จะกลายเป็นทีมที่น่ากลัวในอนาคตอย่างแน่นอน นักเตะดาวรุ่งที่น่าสนใจนะครับพวกเขามี อารอนแรมเดลผู้รักษาประตูนะครับอายุแค่ 23 ปี จอมหนึบมาตินโอเดกาดอายุ 23 ปีกองกลางตัวรุกพรสวรรค์นูโน่ตาวาเรสอายุ 22 ปีแบ็กซ้ายจอมบุก ลูกองก้าอายุ 22 ปีกองกลางตัวคุมเกม เอมิลสมิธโรวัย 21 ปีจอมทัพตัวปั้นเกม บุกโยซาก้า 20 ปีกองหน้าความเร็วสูงและกาเบรียลมาติเนลลี่ 20 ปีกองหน้าทักษะดีตัวปิดบัญชีจากนี้อีกสัก 2-3 ปีนะครับพวกเขากลุ่มเหล่านักเตะดาวรุ่งเหล่านี้ก็จะยังเล่นอยู่ด้วยกันและด้วยความสามารถของกุนซือหนุ่มรายนี้มิเกลอาร์เตต้าเมื่อถึงตอนนั้นเราอาจจะได้เห็นอาร์เซนอลกลับไปอยู่ในที่ควรจะเป็นกลับมาลุ้นแชมป์อย่างสนุกในฤดูกาลอีกครั้ง และจากที่พวกเขาเอาชนะวัตฟอร์ดได้ในศึกพรีเมียร์ลีกทำให้อาร์เซนอลตอนนี้ขึ้นมาสู่ top four เป็นที่สำเร็จเรียบร้อยแล้วนี่คือผลงานของอาร์เซนอลที่น่าชื่นชมเป็นอย่างยิ่ง ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับฟังร่วมแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ไม่พลาดการกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับคลิปใหม่ๆและคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องพรานหงส์พรานหงส์ส่องกีฬาส่งถึงคุณวันนี้พรานหงส์ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ